ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
คือฉันดูแล้วไงเออเห็นเขาตัดแบบโอเคอะได้อยู่ตามที่แบบเราอยากได้ไง เราอยากได้เท่ๆแล้วก็ทุยๆเขาคงทำไม่ได้แค่นั้นเองไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย
ครับ ครับ
แต่เราดูมานานแล้วดูตั้งแต่คุณออก YouTube คนแรกๆอะ
<laughs> ตั้งแต่
แรกๆใช่ประมาณนั้น8
8 ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ตอนนี้ช่างใหญ่ตัดทรงอะไรให้เขาดู ผมชายหรือผมหญิง
ใช่ผู้หญิงค่ะส่วนใหญ่จะดูผู้หญิงไม่ค่อยได้ดูผู้ชาย
ผู้หญิงใช่ไหม เมื่อก่อนเสียงจะไม่ค่อยชัดเหมือนตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มุมกล้องก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะห่วยๆหน่อย
ใช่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 
ก็ช่างใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องนะทำเท่าที่ทำได้แต่ตอนนี้ก็พัฒนาการดีขึ้น
ใช่ใช่ คุณได้เงินเยอะไหมทำแบบเนี้ยได้เงินเยอะไหม
อะไรนะ ก็ประมาณเดือนประมาณ100 ดอลลาร์
เออใช่
เมื่อก่อนจะ200-300 ถึง 600
มีคนพูดเยอะนะ
ครับ
อย่างไอ้เหมยไอ้เหมยที่ขายอาหารตามสั่งเนาะ
ตอนนี้ยอดตก ครับ
เขาก็ได้ เขาก็ได้ครั้งหนึ่งอ่ะเป็นแสนแสนเลยนะเขาบอกเขาได้ตรงเนี้ยไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้เขาทำอาหารได้น้อย
ครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ อ๋อครับ
เงินอ่ะ
ครับ แล้วเรามาคุยเรื่องทรงผมเราดีกว่า
ว่าไปทางไหน
วันนี้เราตัดผมทรงอะไรกัน
ไม่รู้เดี๋ยวทรงอะไรไม่รู้เลือกเอาแล้วแต่ความพอใจ
ทรงเสย
เสยตั้งโอ้ยถือกลาง
ทรงเสยทุยกลาง ทีแรกลูกค้าบอกว่าอยากจะให้เป็น บ๊อบเทนะผมช่างใหญ่มองไม่เหมาะ
แล้วข้างหน้านี่มันจะตกมาไหม
ย้อยครับ
ย้อยโอเคื
ค อช่างใหญ่ทำย้อยๆไว้เนี่ยเอาไว้กันแดดกันฝน
อืมกันแดดกันฝน
แต่ไม่กันแผ่นดินไหวนะ
จ้ะไม่ต้องกัน
แล้วก็ใส่โฟมไดโยโคนขึ้นเพื่อให้หน้ายาวขึ้นนะ
อืมหน้า
เพื่อให้มันรับกับทุยที่เรายกรอรับไว้อะที่เรารับไว้อยู่ลำลูกกาเนี่ย นะครับ
โอ้ มันไอ้นี่อะนะถ้าเกิดว่าไม่นั่นมันก็แฟบลงมา
เอามันก็แน่นอนอันนี้เป็นการเซตยกไดโยโคนนะครับทำให้มันเท่ารูปทรง
อืม ใช่ไปครั้งแรกอะนะเดี๋ยวพอนั่นสระแล้วก็
ครับครับครับ มันจะเป็นเหมือนก่อนไดครับ หลังจากที่เราไม่เซตเราก็จะยุบลงมานิดนึง
ใช่ไหม โอเค
นะครับตามสภาพนะ
ตามสภาพ
โอเคก็นี่เห็นใส่เผือกมานี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็ยังบอกไม่รู้ไงว่าโดนอะไรมา พอเดินออกไปตรวจบ้านจะนอนตรงเนี้ยมันแสบๆเนี่ย
ตรงเนี้ยนะ
ตรงเนี้ยมันแสบๆเราก็ว่าอะไรวะโดนตัวอะไรสัตว์มีพิษก็ไม่มีไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้
มันแสบเฉยๆแต่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไงไม่มีน้ำมีอะไรแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม อืม
มันจะอะไรหรือเปล่าสกปรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปล้างมือธรรมดาแล้วก็มานั่งนั่งเสร็จอีกแป๊บหนึ่งก็
ครับ ครับ
ดูอะไรต่ออะไรนิดนึงก็รู้สึกเจ็บอ่ะ
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้วก็บวม
บวมแล้วข้างนี้เหรอข้างนี้บวม
ค่ะข้างนี้ก็มันเป็นข้างนี้แต่อธิบายถึงว่าเป็นมันเป็นตรงนี้
มันที่แรกเริ่มต้นเป็นตรงนี้
ตรงนี้แต่ข้างนี้นะเป็นข้างนี้นะแต่ข้างนี้ตรงที่ประจรตรงนี้ไงเนี่ย
แล้วก็มัน อ๋อเป็นข้างนี้ อ๋อครับ
ตรงเนี้ยอันนี้ก็ใส่เฝือกแข็งแล้ววันก่อนก็ใส่เฝือกอ่อน
แต่กระดูกเราไม่ได้หักใช่ไหม
เขาบอกว่าหลาว
อืม
หมอบอกว่าหลาวแต่ลองใส่เฝือกอ่อนดูก่อนว่าถ้าหากว่ามันประสานได้
มันก็เลยเจ็บแป๊บ
ก็แปลว่าไม่เกี่ยวกับกระดูกร้าวแต่นี้ใส่เฝือกอ่อนแล้วมันยังบวมเขาเลยบอกว่ามันร้าวเขาเลยเอากล้องให้ดู
ครับ อ๋อมันร้าวจริงๆใช่ไหม
ใช่มันร้าวแล้วก็เห็นร้าวแต่แรกยังเถียงกับหมอนะว่าชื่อฉันหรือเปล่าอ่ะดูก่อนดิ
โอ้
หมอดูเลยชื่อฉันหรือเปล่า
<laughs> ครับ
เขาก็หันมาเนี่ยชื่อนี้นามสกุลนี้ไหม <laughs> นี่เป็นคนพูดกับหมออย่างนี้เลยอ่ะ
คือนี่เลย เออ ยอมรับเลยว่าเออแขนฉันจริงๆอ๋อ
เออใช่เนี่ยแค่นั้นเองแต่แรกยังไม่คิดว่าจะเป็นเราไงนึกว่าเฮ้ยหมอ
ครับครับ นึกว่าหมอเอาผลคนอื่นมาตรวจ
เออใช่
อ๋อครับครับโอเคขอให้หายไวนะคุณแม่นะขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่ จ้าค่ะขอบคุณค่ะ
แข็งแรงกลับมา
ได้ได้
เดินได้เหินได้ใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม
ได้มันปกติอยู่แล้วฉันยิ่งกว่านี้ฉันก็ยังปกติเลยอย่าง
สู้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  ซิ่งซิ่งอยู่แล้วบ๊ายบายลาไปก่อน
สิ่งอยู่แล้วสบาย ขอบ
ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทช่างอู800นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ Line แอดนะครับ @ นะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชนทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง